สวัสดีนะครับ ก็อยู่ GunBike2t Channel นะครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนขาเบรก RXZ ใส่ปั๊มล่าง Yamaha VR TZR นะครับ ซึ่งปั๊มล่างมันตัวเดียวกันนะ ต่างกันแค่ขาเบรกนะครับ ก็คือนี่คือขาของ VR TZR นะครับ ก็จะประมาณนี้ อันนี้คือขาเบรกที่ผมสั่งมาของ RXZ นะฮะ เราจะมา แกะดู เราจะมาเปลี่ยนนั่นแหละ ก็หน้าตาประมาณนี้ โอเค นี่นะครับ ขาเบรก RXZ รูปทรงมันก็จุดยึดจะต่างกัน2ตัวนี้นะ ถ้าจะไม่ผิดใช่ไหม หรือตัวไหนนี่แหละนะฮะ การที่เราจะเปลี่ยนนี่คือเราต้องมีครบชุดแบบนี้นะครับ ถึงจะเอามาเปลี่ยนได้ มา ได้มาแล้วก็ถอดสับเลย อ่ะ อันดับแรกนะ ลืมบอก เราต้องดูทรงขาก่อน อยู่ยังไง โอ้ ผมลงน้ำยาไว้นะ เวลาใส่มันจะได้ง่าย ก็ ตัวนี้อยู่ด้านบน ปึ๊บ ก็ขัน ตัวนี้ถอดยากมาก <laughs> ไอ้พวกขาแบบนี้ถอดยากมากนะฮะ ก็ใช้ความสามารถนิดนึง ก็เปลี่ยน <coughs> ค่อยๆเปลี่ยน เปลี่ยนแล้วอย่าลืมขันให้แน่นนะครับ โอเค พอนี้แล้วก็ขัน ปึ๊บ ไม่ต้องแน่นมากนะ โอเค พอเปลี่ยนแบบนี้แล้วนะฮะ ให้เราใส่ไปเลย แต่ว่าก่อนใส่เราต้องหาอะไรมาชโลมให้มันลื่นๆหน่อย เป็นไม่ได้ก็น้ำมันหรือจาระบีนะครับ พอได้แล้วเราก็ค่อยๆกด อ๋อ ลืมอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นแผ่นรองตัวนี้นะ ก็เอาออกมาด้วย อยู่ยังไง อยู่ตรงนี้ ปึ๊บ ซึ่งมันใส่ได้พอดีนะครับ นี่ พอดีทุกจุดนะ ต่อมาก็ใส่ ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้ลงแล้ว อันบนลงง่ายนะ แต่อันล่างมันเป็นซีล ติดข้างล่างก็หาอะไรเคาะๆมันหน่อย มันเป็นซีลมันยากนะฮะ พวกนี้ใส่ มา อีกนิด คำเตือนนะครับห้ามทุบตรงนี้เด็ดขาดนะครับไม่งั้นแตกแน่ๆครับ ไม่งั้นแตกนะครับ แตกง่ายมากตรงนี้ห้ามทุบตรงนี้นะให้ทุบช่วงนี้หรือช่วงนี้นะครับ โอเคน่าจะโอเคแล้ว โอเคนะครับ ต่อมาเราก็ ขั้นตอนก็หมดแล้วนะก็เหลือใส่ผ้าเบรกแล้วก็ใส่ลงไป แต่ถ้าเราใส่ไม่สุดมันก็จะมีปัญหานิดนึงเวลาใส่ นี่ น็อต ดูรูด้วย ตรงไหม โอเค ตรงรูด้วย โอเค เข้าเรียบร้อยนะครับเราก็ มาขัน ประแจ นี่ขันแน่น หลุด ขันไปครับง่ายมากนะตัวนี้ ปุ๊บโอเค นี่ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับการเปลี่ยนขา ของ RXZ เอาขา RXZ ใส่ปั๊มล่าง VR นะครับนี่เห็นไหม ก็เรียบร้อยด้วยดี ง่ายมากนะขั้นตอนนี้ถ้าจะให้ดีก็เอาน็อตแท้มาด้วยมันจะได้เพิ่มราคานะครับ สำหรับใครที่มีปั๊มล่าง VR อยากเพิ่มมูลค่าหรืออยากขายก็ ทำแบบนี้นะครับมัน ของ RXZ มันมีราคาว่างั้นเถอะนะครับมันก็เลยอัพราคาขึ้นได้นิดหน่อย แต่ก็แล้วแต่คนนะบางคนก็ขายตามสภาพก็โอเคก็แล้วแต่ นี่เรียบร้อยเดี๋ยว ขัน โอเคครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือปั๊มล่าง VR เปลี่ยนขาใส่ RXZ นะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยก็ไม่ยากขั้นตอนง่ายมากๆนะครับก็แค่เราถอดให้มันครบชุด มันก็ง่าย ถ้าเรามีทั้งชุดเดิมเอาขามาก็ถอดสลับหมดเลยก็แค่นั้นครับง่ายมากส่วนวิธีการถอดไอ้ตัวนี้กับไอ้ตัวนี้ไอ้สลักมันที่ล็อกปั๊มนี้มันค่อนข้างยากนะครับเวลาที่มันอยู่ปั๊มเดิมบางทีมันติดสนิมติดอะไรเราก็ต้องถอดอย่างระมัดระวังแล้วกันเดี๋ยวเกลียวพังแล้วจะซวยนะครับเพราะว่า มันไม่ค่อยมีขายหรอกพวกนี้ใช่โอเคนี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งให้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเดี๋ยวคลิปหน้าๆเราจะมาให้ดูการรื้อการถอดการประกอบอะไรก็เดี๋ยวติดตามชมนะครับวันนี้ก็ขอบคุณครับ